Killer Pass สวัสดีแฟนบอลคอบอลทุกคนครับ วันนี้พบกับ Killer Pass Story จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวหรือบทความในโลกกีฬาฟุตบอล ย้อนรอย อัศวินสีส้มครองแชมป์ยูโรเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตลอดเวลาที่ผ่านมามีนักเตะดัตช์จำนวนมากที่ถูกยกย่องให้เป็นนักเตะระดับตำนาน อาทิ โยฮัน ครัฟ เดนิส เบิร์กแคมป์ เอวิน วันเดอร์ซาร์ อาเยน ร็อบเบน หรือโรบิน ฟานเพอร์ซี่ แต่ทว่าพวกเขากลับไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่เท่าที่ควร แม้จะเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกถึง สาม ครั้ง และวันนี้เราจะพาย้อนรอยความสำเร็จเพียงครั้งเดียวของเนเธอร์แลนด์ในระดับนานาชาติ ในยุค เจ็ดสิบ นั้นทัพอัศวินสีส้มที่มีเทวดาลูกหนังอย่างโยฮัน ครัฟเป็นตัวชูโรง นั้นเข้าชิงแชมป์ฟุตบอลโลกได้ถึง สอง สมัยติดต่อกัน แต่ก็ทำได้เพียงตำแหน่งรองแชมป์โลกถึง สอง ครั้ง นั่นทำให้แฟนบอลดัตช์ต่างรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก กระทั่งต้นยุค แปดสิบ ก็ได้มีคลื่นลูกใหม่แจ้งเกิดขึ้นมาหลายคน เช่น รุดกุลลิต แฟรงค์ไรการ์ด โรนัลด์คูมัน และมาโก แฟนวัตเทน ทำให้วงการฟุตบอลเนเธอร์แลนด์กลับมาคึกคักอีกครั้ง แล้วในการแข่งขันรายการชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก็ถึงวันสุกงอมของเจเนเรชันใหม่ของดัตช์ เมื่อนักเตะที่กล่าวมาหลายต่อหลายคนได้ค้าแข้งในลีกชั้นนำของยุโรป ทำให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์กลายเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ แม้ทีมเต็งแชมป์ยังคงเป็นทีมชาติเยอรมันตะวันตก ที่มีดีกรีเป็นถึงรองแชมป์โลกมามันหมาดก็ตาม ทัพ Flying Dutchman เปิดตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่ พวกเขาแพ้กับโซเวียตในนัดเปิดสนาม แต่พวกเขาก็ยังฮึดกลับมาเอาชนะอังกฤษและไอร์แลนด์ จนต้องเข้าไปวัดดวงกับทีมเต็งอย่างเยอรมันตะวันตก แม้โลธามัตเทอุสกัปตันจอมบ้าพลังของอินซีเล็กจะยิงนำไปก่อน แต่ทว่าโรนัลด์คูมันและมาโกแวนบัตเทน ก็ช่วยกันยิงจนทำให้เนเธอร์แลนด์พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เพื่อเข้าไปเล่นในนัดชิงชนะเลิศ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนเธอร์แลนด์โคจรมาพบกับโซเวียตอีกครั้ง แต่คราวนี้นักเตะดัตช์ที่มั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ก็สามารถกำราบโซเวียตได้อย่างง่ายดาย จนครบ เก้าสิบ นาที เนเธอร์แลนด์เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ จนสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลในระดับเมเจอร์ได้เป็นครั้งแรก และถือเป็นครั้งเดียวที่พวกเขาได้แชมป์ในระดับนานาชาติ ในฐานะทีมชาติชุดใหญ่ แต่เนเธอร์แลนด์สามารถเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกได้อีกครั้งในปี สองพันสิบ แต่ทว่าพวกเขาก็พ่ายแพ้สเปน ทำได้เพียงตำแหน่งรองแชมป์อีกเหมือนเคย และนี่คือเรื่องราวการเป็นแชมป์ครั้งแรกและครั้งเดียวของอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ หากรับชมและถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือข่าวสารในโลกกีฬาฟุตบอลที่ Killer Pass จะนำมาเสิร์ฟเพื่อนๆครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ ให้ Killer Pass เป็นเพื่อนของพวกคุณ Killer Pass ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ